เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง เราขอสมมุติชื่อนักวิทยาศาสตร์คนนี้ว่าแปซานะคะ แปซาได้ประจำอยู่ที่หน่วยงานวิทยาศาสตร์แห่งหนึ่งในรัฐหิมาจัลประเทศ ในประเทศอินเดีย หน่วยงานของแปซาได้รับข่าวเกี่ยวกับความผิดปกติที่มีสัญญาณบางอย่างรบกวน แม้ว่าดาวเทียมจะไม่พบสิ่งผิดปกติ แต่ความถี่ในการรายงานเข้ามาของผู้คนในพื้นที่ ด้วยรูปภาพและวิดีโอ ซึ่งถ่ายและส่งเข้ามาทางหน่วยงานโดยโทรศัพท์มือถือ พื้นที่หลายแห่งได้รับความเสียหายอย่างมากในเมืองนี้ ประชาชนเห็นบางสิ่งที่แปลกมากๆ ทำให้ทางหน่วยงานต้องส่งนักวิทยาศาสตร์อย่างแปซาและทีมของเขารวมทั้งหมด3คนออกไปดู ขณะนั้นพวกเขาประจำอยู่ที่หน่วยงานแห่งนี้ ซึ่งอยู่ห่างออกจากสถานที่เกิดเหตุประมาณ3ชั่วโมง พวกเขาจึงต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยงานเพื่อไปให้ถึงอย่างรวดเร็ว แปซาและทีมของเขาได้รับมอบหมายให้สอบสวนหาว่าสิ่งผิดปกตินี้คืออะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร และเมื่อไปถึงเฮลิคอปเตอร์ก็ลงจอดตรงที่เกิดเหตุพอดี แต่หลังจากที่พวกเขาไปถึงเหตุการณ์รบกวนของสัญญาณต่างๆนั้นที่ผิดปกติได้หายไปแล้ว ท้องฟ้าดูปลอดโปร่งและมีแสงแดดยามบ่ายแก่ๆ ทอแสงสีส้มอบอุ่นบนสวนผลไม้และไร่นาที่เชิงเขา แสดงให้เห็นว่าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว ชาวบ้านในพื้นที่ที่เห็นความผิดปกตินั้น เก็บตัวกันเงียบอยู่ในบ้านอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แปซาเคยได้ยินจากคนที่เขารู้จักและเป็นคนในพื้นที่นี้ว่า ปกติแล้วผู้คนที่นี่ชอบออกมารวมตัวกัน เป็นเมืองที่คึกคักที่มีผู้คนชอบเข้าสังคมเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้เมืองแห่งนี้กลับตรงกันข้ามกับที่เขาเคยได้ยินมา พวกเขาเงียบขรึมและดูโกรธเกรี้ยว ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่เต็มใจที่จะพูดคุยถึงสิ่งที่เห็นในเช้าวันนี้ พวกเขาพูดถึงเหตุการณ์ราวกับว่ามันเป็นบาดแผลที่ทำให้พวกเขาเจ็บปวด พวกเขาร้องไห้น้ำตาไหลเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ แปซาและทีมของเขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจะเก็บรวบรวมข้อมูลเท่าที่จะทำได้ แต่อัตราความสำเร็จในการเก็บข้อมูลน่าจะเป็นไปได้ยาก แต่แปซาได้รู้จักเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งระหว่างที่แปซาได้ถามหนูน้อยเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น หนูน้อยก็ร้องไห้น้ำตาไหลออกมา และดูเหมือนว่าเธอจะกลัวอยู่ด้วย หนูน้อยบอกว่าเธอเห็นใบหน้าใบหนึ่งปรากฏอยู่ในก้อนเมฆ เธอนิ่งไปด้วยความกลัวร้องไห้ไม่หยุด จึงไม่สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับแปซาได้ ทำให้แปซาสงสัย ถึงใบหน้านั้นที่เด็กหญิงคนนั้นเจอในก้อนเมฆ และไม่มีใครให้ข้อมูลพวกเขาเพิ่มเติมได้เลย แปซาและทีมของเขาตัดสินใจที่จะค้างคืนที่นี่ โดยเช็คอินเข้าพักที่โรงแรมในพื้นที่ โรงแรมมีขนาดเล็กแต่ก็พออยู่ได้ ขณะที่พวกเขารับประทานอาหารเย็น แปซาสังเกตเห็นความเงียบสงบของห้องอาหาร โต๊ะอาหารทั้ง8โต๊ะมีแขกมารับประทานอาหารเต็มไปหมด แต่ก็มีการพูดคุยกันเพียงไม่กี่คำ แต่ที่เขาสังเกตเห็นอีกก็คือแขกโต๊ะอื่นๆกำลังรับประทานอาหารพร้อมกับร้องไห้ เขาคิดว่าทุกคนน่าจะโศกเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คงรู้สึกเหมือนมีโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่มีใครเต็มใจยอมเล่าให้เขาฟังเลยว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจึงนั่งรับประทานอาหารกันอย่างเงียบๆ เผื่อจะสามารถได้ยินเสียงที่พวกเขาคุยกันถึงเรื่องราวบางอย่างในบทสนทนาสั้นๆเงียบๆจากคนรอบข้างของเขาได้ สิ่งที่ได้ยินเหมือนคนรอบตัวพวกเขาต่างพูดถึงความรู้สึกที่ไม่สบายใจอย่างมากที่ต้องรอเป็นเวลานานในการจะออกไปจากเมืองนี้ เพราะตอนนี้ไม่มีเที่ยวบินให้บริการเลย เมื่อนั่งไปสักพัก พวกเขาคิดว่าน่าจะไม่ได้ข้อมูลอะไร แปซาและทีมจึงตัดสินใจว่าวันนี้จะกลับไปที่ห้องตัวเองก่อนจะได้นอนพักผ่อน ในวันพรุ่งนี้ค่อยออกไปหาข้อมูลกันใหม่ วันต่อมาแปซาได้ตื่นขึ้นมาในช่วงเช้าตรู่ตามเสียงนาฬิกาปลุก เขามองออกไปนอกหน้าต่างและดูนาฬิกา เขาก็พบว่าภายนอกยังมืดอยู่ในขณะที่ตอนนี้เป็นเวลาเช้าแล้ว จากเมื่อวานที่เงียบสงัด แต่กลับมีกิจกรรมที่คึกคักตามท้องถนนในเช้าวันนี้ที่ยังดูมืดอยู่ แปซาและทีมออกจากห้องไปข้างนอก พวกเขาเห็นผู้คนที่ได้เจอกันที่ห้องอาหารเมื่อตอนเย็นเมื่อวาน ท่ามกลางแสงสลัวของไฟถนน แปซาเห็นใบหน้าของผู้คนตามท้องถนนเปียกโชกไปด้วยน้ำตา พวกเขาร้องไห้คร่ำครวญ ดูเหมือนกับผู้คนเหล่านั้นกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ โดยมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แปซาพยายามจดบันทึกรวบรวมสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาได้เห็นทั้งหมด แต่เขาก็คิดอยู่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่สมเหตุสมผลเลย และไม่มีใครให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเขาได้ จากนั้นเมื่อแสงอาทิตย์แรกส่องกระทบกับภูเขา เสียงกรีดร้องก็เริ่มต้นขึ้น ผู้หญิง เด็ก และผู้ชาย พร้อมเพรียงกันกรีดร้องด้วยความโศกเศร้า ความเจ็บปวด และความสิ้นหวัง พวกเขาเอามือปิดตา แต่แปซาและทีมก็ต้องตกใจมากกว่านั้น เพราะพวกเขาเห็นว่าคนเหล่านั้นมีเลือดไหลออกมาจากตา ลงมาตามใบหน้า และพวกเขาก็กรีดร้องดังขึ้นอีก เมื่อแสงแดดสาดส่องทั่วท้องถนน ความรุนแรงของการร่ำไห้อันน่าสยดสยองนี้ก็เพิ่มขึ้น เมื่อถึงจุดที่เสียงเริ่มแผ่วลง และผู้คนกำลังคุกเข่าลง เมฆก้อนหนึ่งก็เคลื่อนผ่านมาหยุดตรงหน้าดวงอาทิตย์ ทุกเสียงกรีดร้องเงียบลง ใบหน้าที่โชกไปด้วยน้ำตาและเลือดเริ่มยิ้ม มือของพวกเขาลงไปแนบกับลำตัว ตอนนี้แปซาและทีมของเขาตกใจมากจนตะโกนร้องเสียงหลง แปซาเห็นดวงตาของคนเหล่านั้นค่อยๆหลุดออกมาจากการกระทำของอะไรบางอย่างที่เขาก็หาต้นตอไม่ได้ หนึ่งในทีมงานของแปซา เขาเหมือนรู้ทันว่าแปซากำลังจะหันไปมองที่ก้อนเมฆนั้น เพื่อนของเขาจึงจับหัวของแปซาอย่างแรงแล้วกดลงที่พื้นเพื่อไม่ให้แปซามองขึ้นไป และในขณะนั้นใบหน้าที่ไม่มีตาของคนเหล่านั้น เละเต็มไปด้วยเลือดอย่างน่าสยดสยองกำลังยิ้ม โดยที่ใบหน้าของพวกเขาได้หันไปตรงท้องฟ้าที่มีก้อนเมฆบังพระอาทิตย์นั้นอยู่ แปซารู้แล้วว่าคนเหล่านั้นกำลังเห็นอะไร ทำให้แปซามีความตื่นตระหนกและความกังวลอย่างมาก ผู้คนเหล่านั้นตะโกนออกมา มันเป็นเหมือนความปิติยินดีว่า โอ้พระเจ้า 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 พวกเขาตะโกนออกมาแบบนั้นซ้ำๆ โดยแปซาและทีมยังคงหมอบอยู่ที่พื้นไม่มองขึ้นไป โดยความกลัว แปซาและทีมอยากจะออกไปจากที่นี่ในทันที แต่ก็ยังไม่สามารถออกไปได้ ผู้คนพวกนั้นก็ยังทำแบบเดิมอยู่ซ้ำๆ เหตุการณ์ยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นสักพักใหญ่ๆ ทุกอย่างก็เงียบลง พระอาทิตย์ส่องแสงสว่างมากขึ้น แปซาและทีมของเขาก็ได้แอบเงยหน้าขึ้นมามองผู้คนเหล่านั้น ก็พบว่าพวกเขาได้นอนลงกับพื้น พร้อมกับมีแมลงวันหลายตัวบินส่งเสียงไปมาตอมคนเหล่านั้นเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นซากศพ แปซาและทีมตกใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เมื่อเห็นทุกคนได้กลายเป็นศพและส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่ว พวกเขาจึงติดต่อขอความช่วยเหลือจากทางหน่วยงาน แต่พวกเขาก็เพิ่งได้สังเกตรอบๆตัวจากบ้านเมืองที่ดูเหมือนมีคนอาศัยอยู่ตามปกติในตอนแรก แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป บ้านเรือนทุกหลังดูโทรมเหมือนถูกปล่อยทิ้งให้ร้าง รวมถึงโรงแรมที่พวกเขาเข้าไปพักเช่นกัน ในขณะนั้น พวกเขาได้มองกลับไปยังศพของผู้คนเหล่านั้น แต่พวกเขาก็พบว่าทุกอย่างว่างเปล่า ศพหายไปแล้ว แปซาและทีมตกใจกลัว ร้องเสียงหลง รีบวิ่งกลับกันไปที่เฮลิคอปเตอร์ และได้ทำการบินกลับไปที่หน่วยงานของเขา และถึงจะมีสัญญาณแปลกๆรบกวนขนาดไหน พวกเขาก็ไม่กล้ากลับมาที่เมืองนี้อีก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นถูกทิ้งให้เป็นปริศนาไว้แบบนั้น แปซาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาและทีมเจอมาคืออะไร แต่ไม่มีใครต้องการที่จะค้นหาคำตอบที่เมืองแห่งนี้เลยสักคน